อย่าชนนะลูกนะ มีคน test ให้หนูแล้วหนูยืนได้ มีเจเจ test ให้แล้วครับ มาลูกมา
เข้ามาเข้ามา
เข้าได้ลูกมาหนูเข้าได้ ลุก ค่อยๆสะบัดครีบหน่อยลูกสะบัดครีบกูไม่ไกลเกินว่า
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับพวกเรานะครับเตนิวแล้วก็โพก้าซังนะครับผมอยู่ที่งาน Vichy Collagen 16 นะครับ New Era of Youth นะครับผม
ตกกล้องป่ะไม่ตกกล้องใช่ไหมครับ
งั้นหนูขยับมาลูกมา
ไม่ชัดไม่ชัด
อะไรนะครับ ก็คือตอบโจทย์แต่ว่าคนทุกคนเลยอย่างที่เขาบอกไปนะครับว่าทุกคนเนี่ยยิ่งใช้ชีวิตมากไปขึ้นเรื่อยๆในทุกวันทุกปีเนี่ยเราจะ
ครับ
aging ขึ้นเรื่อยๆแล้วพอ age เนี่ย
ตามการวิจัยเลยคืออายุ 25ก็
คอลลาเจนมันก็จะแบบ bond ไม่ดีเนอะแล้วก็คอลลาเจนเสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเซรั่มตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในการแบบเขาเรียกว่าทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็กระตุ้นการแบบเชื่อมของ
ใช่ อ่า
bond ที่คอลลาเจนเชื่อมกันด้วยทำให้เหมือนแบบผิวมีความยืดหยุ่น
ใช่ครับ
firm แข็งแรงลดรอยดูลดเลือนลงด้วยครับ
ด้วยเทคโนโลยี co-bonding ครับผมเป็นเทคโนโลยีที่แบบเอกสิทธิ์
ใช่เป็นเอกสิทธิ์ของวิชี่ครับผม
เขาคิดค้นมา 15 ปีนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เลคเชอร์ไปแล้วว่า
ใช่
คอลลาเจนในร่างกายของเราเนี่ยมี 28 ชนิด แต่ว่าบนหน้าเนี่ยมีอยู่ 16 ชนิดนะครับผมฉะนั้นตัวนี้นะครับผมคอลลาเจน 16 เนี่ย
ใช่ จะช่วยกระตุ้นการสร้างได้ครับ
สร้างทั้งหมด 16 ชนิดเลยก็คือแก้ปัญหาทั้งหมด 16 อย่างด้วยกันนะครับ
ด้วยสารอะไรครับซังจำได้ไหมลูกสารอะไรนะที่เขาช่วยมีสารอะไรครับเห็ดอะไรครับ เห็ดไมตาเกะ
<laughs>
เห็ดไมตาเกะแล้วก็มี
เกณฑ์ไมตาเกะครับแมทริซิลครับ
Matrixyl peptide นะครับแล้วก็ rhamnose นะครับก็เป็นแบบการรวมกันของสารที่แบบช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีมากครับ
feel อาหารผิวเงี้ยครับ
ใช่
ขออนุญาตถามน้องซังได้ไหม
ได้ครับอย่าสามสูตรเคมีนะครับ ซังเขาจะเก่งฟิสิกส์มากกว่าครับ
ถ้าอาถามว่ามาร่วมงานนี้เป็นไงบ้าง
อืม
สนุกมากเลยแปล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 
วันนี้สนุกมากเลยครับ
วันนี้สนุกมากเลยครับ
ได้นะครับ ได้ครับเอาคำ ใหม่ พูดว่าไงลูก
วันนี้สนุกมากมากเลยฮะ
ครับเขาบอกว่าวันนี้วิชชี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยครับ
ใช่ ซังภูมิใจในแลบของวิชี่มากที่คิดค้น
ใช่
สารอย่างนี้ขึ้นมาได้นะครับซังประทับใจมากจริงๆแล้วนี้ซังที่ดีใจมากก็คือซังได้เดินแบบบนพรมให้พี่ซินดี้ดู
อันนี้คือคำพูดที่ซังพูดเมื่อกี้
ใช่ไหมลูก ใช่นี่คือที่ซังพูดเมื่อกี้ทั้งหมดครับใช่
ซังก็ขอขอบคุณคอลลาเจน เซรั่มด้วยฮะ
ขอขอบคุณอะไรนะลูกนะ
ขอขอบคุณคอลลาเจนที่ครีมเซรั่มด้วย
ก็เจ 16 เซรั่มใช่
คอลลาเจน 16เซรั่ม
ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ด้วย
ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้แล้วเนี่ยลูกผิวที่ไม่เรียบอย่างหนูใช้ได้ไหมลูก
อ่า
ถ้าไม่เรียบใช้แล้วเป็นไงครับ นี่จะเรียบเนียนขึ้นเห็นไหมครับ2 สัปดาห์ผ่านไปจะเป็นอย่างนี้เลย จากอย่างนี้นะครับ
เพราะว่ามันจะกัดจากเห็ด
ครับ
เขาไล่พวกเราแล้วลูก เขาให้เราฝากแล้วลูกอ่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมกับ Vichy Collagen 16 นะครับผมก็ Boost and Bond ครับผมก็คือทั้ง boost ผิวที่แบบขาดคอลลาเจนไปนะครับแล้วก็ bond คอลลาเจนเนี่ยให้มันกลับมาแบบแน่นเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับก็มีเขาเรียกว่าการทดสอบทั้ง in vivo in vitro นะครับก็เป็นแบรนด์ที่เรามั่นใจในแบบประสิทธิภาพจริงๆนะครับแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะครับใช่
อืม ครับ ฝากครับ
พาลูกออกงาน
ฮะ
ใช่
พาลูกออกงานด้วย
สนุกดีครับ
แต่จริงซังก็เขาก็เริ่มชินกับแกชินกับงานแล้วใช่ไหมลูก หนูชินกับงานแล้วแต่ว่าวันนี้แค่ได้ทำอะไรใหม่ๆคือการเดินแบบอย่างที่บอกแล้วก็เกรงนิดหน่อยเพราะว่าเรามีแบบซูเปอร์โมเดลนั่งดูอยู่แล้วแกก็ต้องเดินใช่
เรา train ยังไงบ้าง train น้อง
ก็ คือด้วยความที่สรีระลูกเราอาจจะไม่ได้เป็นนางในแบบขนาดนั้นนะครับขาเราก็เลยให้เน้นแกเน้นไขว้เน้นไขว้ใช่ใช่แล้วป๊าป๊าสอนว่ามือต้องเป็นยังไงครับลูกเวลาเดิน
โมชิกา
มือไม่ใช่
แล้วหัว
หัวเป็นไง
หัวไง
หัวต้องนิ่งหัวต้องนิ่งใช่
หัวต้องนิ่ง
เขาตื่นเต้นไหมคะพี่เต เตตอนเขาเดินแบบ
แล้วหนูตื่นเต้นไหมครับตอนเดินแบบ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นที่สุดเลยฮะเดินเก่งไปหมดเลย เขารู้ไหมว่าตอนนี้เขาดังมากเลยนะ
แล้วตอนนี้คนเยอะๆหนูตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
อ่า
คุณยายกับยายย่าอยู่เต็มข้างหน้าฟังเลย
อ่า
อ่า
ฟังเลยไม่รู้ว่าฟังจะต้องพูดอะไรบ้าง
อ๋อ
อ๋อก็บอก ซังบอกว่าแกหิวข้าวแล้วครับอยากกลับแล้วเต็มทนไม่ใช่ใช่ไหมลูกซังพูดอะไรนะอ๋อบอกว่าเจเจกับคุณยายอยู่ข้างหน้าเยอะมากก็เลยเหมือนว่าไม่รู้จะพูดอะไรครับ
ให้สั่งไปนอนเหรอครับ เขาบอกให้สั่งไปนอนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวฟังก็ต้องไปกินนม
โอเค
สั่งต้องไปกินนมเลย
ใช่ป่ะเดี๋ยวซังต้องไปกินนมนอนแล้วครับพอดีตอนนี้ ด้วยความที่ขาแกยังต้องยืดอีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกไปกินนมนอนก่อน
อ่า
ได้นะครับ
bye bye
สั่งบ๊ายบายก่อนครับ เดินไปแบบโมเดลที่ป๊าสอน หัวนิ่งหัวนิ่ง
อ่า
อันนี้ robot ลูกไม่ใช่โมเดลนี่ robot ตะแคงตะแคง
bye bye
บ๊ายบายครับ
เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรถามแล้ว
signature ได้ไปแล้ว
ก็จบแล้ว
ขอบคุณคุณมากครับ ครับผม
ครับผมก็สำหรับวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเดินทางไปสิงคโปร์กันครับ
ถามตัวเองตอบตัวเองเลย
อ๋อ ใช่เขาจะถามหนึ่งนะ ใช่ใช่ครับใช่
เตรียมตัวยังไงบ้างพี่เมกาจะต้องไปสิงคโปร์
ก็เราเมื่อวานเราก็ไปเจอกันมาไปแบบทวนท่าอะไรอย่างงี้
ใช่ครับใช่ ก็เป็นโชว์จริงๆแล้วมันก็คือเป็นแบบ
ใช่
feel เหมือนแบบย่อมินิคอนเสิร์ตนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนเอาพีเบก้าที่ไทยที่เราเคยโชว์นะครับเป็นแบบ ปุ๊บใส่กระเป๋าก็บินไปที่ต่างประเทศเป็น feel pocket
ใช่
แล้วมันจะพิเศษ
พิเศษ
พิเศษคือเราไม่ได้จัดในบ้านเกิดเมืองนอนของเราเราจะเป็นการโชว์เพราะมันมีหลายๆหลายเพลงที่เป็นเพลงแบบมีความไทยๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้แชร์แบบในculture นี้ของเราให้แบบให้ชาวต่างชาติได้เห็น
เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์เตรียมอะไรเป็นแบบ exclusive หรืออะไรที่แบบว่าได้เห็นกันครั้งแรกของ
มันยังไงนี่อยู่ครับ มันยังเป็นเซอร์ไพรส์อยู่ครับ
พูดไม่ได้เนาะ
ครับ
เซอร์ไพรส์เนาะมันพูดไม่ได้เนาะ
<laughs> ยิ้มยิ้ม อะไรนะครับ
ฝึกพูด
อย่าภาษา
Of course we have
Yes.
ครับอ้าวเก่งเงียบเกิมเลยกู
ไม่เกินนะ
หัวเราะเกิมเลย
อะไรนะครับ
นอกจากจะไปต่างประเทศแล้ว ขอย้อนกลับไปตอน outing หน่อยค่ะค่อนข้างเป็นที่พูดถึงในโลก
Outing อะครับ outing จริงๆก็เรียบง่ายครับไม่มีอะไรครับผมปีนี้ครับทุกปี ใช่ครับก็มี
ง่ายมาก
ใช่เรียบง่าย เรียบง่าย
แต่จะบอกว่า outing ของเราก็เหมือนเราอยู่มาสักพักใช่ไหมเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของการไป outing คือแต่ก่อนเนี่ย outing ก็จะเป็นแบบกลุ่มคนน้อยๆหน่อยเพราะบริษัทเราไม่ได้คนเยอะขนาดนี้แต่ก่อน
ตอนนั้นน่าจะแบบมีแค่แบบประมาณ 70 คนอะไรเงี้ยไปรถแค่3
หมายถึงว่า รวมทั้งบริษัทอะนะครับหมายถึงว่าเราคืออันนี้ก็คือเหมือนแบบพอเรามองไปรู้สึกว่าเออเรายังมีอีกหลายคนที่เราต้องทำความรู้จักเยอะมากเพราะตอนนี้บริษัทเราใหญ่ขึ้นเยอะอะไรเงี้ย
แต่ก่อนเป็นรถบัส4คันเดี๋ยวนี้เป็นรถบัส70 คันนะครับ
คือไม่ใช่แค่น้องๆศิลปินนะหมายถึงว่าพี่ๆทีมงานก็เยอะขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็เออต้องแบบเออแบบเห็นหน้าค่าตาไว้อะไร
บริษัทโตขึ้นไปเรื่อยๆครับใช่ครับ
ใช่
ที่คุณแม่เขาบอกว่าเขาได้เจอพี่ๆรุ่นใหญ่
ใช่รุ่นเรายกเราเป็นรุ่นใหญ่ พี่รุ่นใหญ่
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้
แต่บุญก็รุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ บุญก็พอๆกับเราจริงๆก็เจนเดียวกันครับผม
ใช่
ดูละครเรื่องแบบ
แต่อยู่กับเปรมก็เลยทำเนียนไปหน่อย
เออใช่ แต่โตมาด้วย culture คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เรารู้สึกยังไงหลายคนก็ยกให้เราเป็นรุ่นใหญ่ใน
รุ่นใหญ่ไปแล้ว
รุ่นพี่เดี๋ยว
ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติอะเนอะใช่ทางที่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้อง
ยอมรับ
ก็ยอมรับแล้วก็ทำตัวเองให้สมกับฐานะสมกับ
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เยาวชน
ครับ
ต้องมีบอกแนะนำหรืออะไรไหมครับน้องอะไรต้อง
จะมีน้องๆมากกว่าที่ต้องแนะนำเรานะครับ
ใช่ส่วนมากคือน้องๆก็จะทำดีกว่าเราอยู่แล้ว
ดูเหมือนว่าเราจะโดนน้องๆรับน้องมากกว่า
ก็อย่างที่เคยบอกไปแหละคือแต่ว่าพอการมารวมตัวกันมันก็คือการแชร์กันแหละในวงการนี้นะหมายถึงว่าเขาอาจจะเคยทำอะไรที่เราไม่เคยทำก็ได้ หรือเราก็เคยทำอะไรที่เขาไม่เคยทำมันก็แชร์กันว่าแบบเออควรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ควรจะใช้วิชชี่นะครับผม Collagen 16
ใช่
เดี๋ยวนี้เห็นว่าพี่นิวเริ่มมาเล่นโซเชียลมากขึ้น
ครับผมก็
บอท
เริ่ม
เหมือนบอท
เริ่มเป็นแบบชาวบ้านเริ่มเป็นชาวบ้านหนึ่ง
เล่นแล้วบอทเหรอเล่นบอทเหรอ
เริ่มใช้เป็นครับเริ่มใช้แต่ก่อนใช้ไม่ค่อยเป็นครับผมใช
อ่า ใช่ครับ
่
ตอนนี้มีสภาพคล้ายแบบสำนักข่าวอะครับที่รวมแบบรวมคอนเทนต์ที่ฮิตโด่งดังจากทั่วทุกมุมโลกมาเสิร์ฟที่ account นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ว่าใครมีเรื่องราวอะไรก็จะมีนี่
เป็น recap โลกไม่ใช่ recap แค่ประเทศไทยนะครับ recap ของใช่
ไม่ได้เขาไม่ได้เล่นกันอย่างนี้หรอเขาจะเล่นอะไรกันนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
มันก็คือวิธีเล่นมาเนาะ
ก็คือ
ใช่
กดเข้าแอปไม่ได้เข้า following แต่ว่าเข้า for you เข้า
คือทุกวันนี้ จะ
for you
พออยู่
ทุกวันนี้เครื่องบินมีลงที่ไหนเขาก็ถามกันอยู่นั่นแหละผมก็งงเหมือนกัน
อะไรขึ้นไปลงเลยนะ
เรื่องเครื่องบินน่ะเขาถามถึงเครื่องบิน Flightradar อะไรไม่รู้ขึ้นอยู่นั่นน่ะ <laughs> โอเคโอเค
ทำไมเรา
ถามกันอยู่นั่นน่ะ
เออถามนิวทำไมถึงว่าเริ่มกลับมาเล่นอันนี้สาระแล้วอ่ะ
ครับ ครับ ถ้าเอาทำไมถึงกลับมาเล่นเหรอนิวรู้สึกว่าแบบก็ feel เหมือนแบบเอ้ยพอเรากลับมาเล่นแล้วเหมือนแบบมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบเออถ้าเกิดกลับมาแล้วแบบได้พูดคุยได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบได้เขาเรียกว่าแบบ เหมือน space
มี interactive กันอะไรเงี้ยอืม
space มันเริ่มแบบแคบลงเพราะแต่ก่อนคือนิวจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเลยยิ่งตอนแบบอินสตาแกรมเนี่ยเราแบบลงน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งแบบ ทวิตเตอร์นี่ไม่ได้เข้าเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็รู้สึกว่าตั้งแต่ผมป่วยอะครับพอผมป่วยตอนนั้นผมแบบอยู่โรงพยาบาลเนาะเป็นแบบเป็นเดือนอะไรเงี้ยผมก็แบบ แบบอยู่เออไม่อยู่บนเขาเริ่มจริงๆมันคือเหมือนติดเตียงนอนบนเตียงอย่างเดียวนะมันก็เลยไม่มีอะไรทำมันก็เลยแบบเล่นเล่นเริ่มเล่นโซเชียลพอเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าเอ้ย X มันก็สนุกดีเหมือนกันเนาะเออเขาเล่นกันมันก็แบบมีอะไรที่แบบฮาๆตลกคือยุคเราก็อาจตอนนั้นอาจจะเล่นแบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเป็นแบบ
อยู่
<laughs>
เรา
คือมันก็จะเป็นแบบ Facebook ผมว่า Facebook มันก็เป็นแบบ interaction อีกแบบหนึ่งที่แบบมีการแซวมีการตอบอีกแบบหนึ่งส่วน
ใช่ใช่ใช่ information ก็อีกแบบนึงอะไรเงี้ยอืม
ใช่ ส่วน Instagram ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยส่วน
อืม
X ก็จะเป็นแบบเป็นการเหมือนแบบเฮ้ยมีการพูดคุยกันจริงๆกันอย่างเตเขาก็จะชอบแบบออกมาแบบ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
X ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผู้เชี่ยวชาญ ไม่จมไม่หาย
space อ่า space
Space
สเปซ
space
นี่เขาสเปซละ
เขาก็จะมา Space ตอนกลางคืนใช่ก็ส่วนมากก็จะเป็นทางผู้เชี่ยวชาญด้าน Space แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าแอค
ผู้ชายใน space แบบวูดูแบบ
เขาเรียกว่าแอคใหญ่ใช่ไหมแอคใหญ่ใช่ไหมเออ
แอคใหญ่ใช่เขาเป็นแอคใหญ่
แอคใหญ่
แล้วก็ไปแอคหลุมด้วย
ไม่หายไม่จม
แอคใหญ่เลยแอคใหญ่เลย
อยู่ในทุกเรื่อง
แอคใหญ่เลยมึงไม่หยุดแอคเลย
แอค
แอคใหญ่
ไอ้นะครับ
ยังไงเสิร์ฟ คอนเทนต์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับ
เราเริ่มกลับมาเล่นเราเสิร์ฟมีคนคอนเทนต์อะไรเราปรึกษาพี่เตบ้างไหม
ไม่แต่ว่าแต่ละคนมันเป็น
อะไรเงี้ย
มันมีสไตล์ของตัวเองแหละก็แบบ
มีสไตล์ของตัวเองใช่
ไม่ก็มีความแบบเขาเรียกว่าจริงคือนิวรู้สึกว่าแบบนิวแค่ไม่ได้คิดอะไรมากแค่รู้สึกว่าเห็นอันนี้แล้วอยากสนใจอยากแชร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตลกดี
ใช่เขาก็จะเป็น feel แบบเออสั้นง่ายสไตล์คุณพ่อคุณแม่สั้นง่ายสั้นง่ายแบบเหมือนไม่
ยาวๆก็มีค่ะไปเปิดดู
เอายาวๆก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสั้นง่าย
เออ ส่วนมากด่าคนอ่ะมันยาวๆอ่ะ
สั้นง่าย
<laughs> ใช่
นึกออกว่าเหมือน feel caption แบบ <laughs> แคปชั่นคุณแม่ ที่มันแบบว่า
ไม่เรารู้สึกว่า
อันนี้สวยจังลูกเออมีเขาจะมาแบบกระชับได้ใจความอะไรอย่างงี้เออ
<laughs> อ่า
แบบสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
หรอ
สวัสดีวันจันทร์
พี่นิวพอเรามาเล่นมากขึ้นแฟน feedback จากแฟนคลับว่ายังไงบ้างคะ
ใครนะครับ
พอเรามาเล่นมากขึ้นแฟน
feedback จากแฟน
อ๋อจริงๆก็มีคนบอกว่าเออเห็นแบบเห็นเราแบบกลับมามากขึ้นอะไรเงี้ยครับแบบมาวิ่งเล่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนมากก็ดีใจแหละครับผมใช่แล้วก็
feedback จากแฟน
มีอะไรอีกอ่ะก็
ไม่ใช่แค่แฟนๆแบบน้องๆอ่ะสู่ชาวทวิตเตียนตัวจริงเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าเออจะเห็นมิกซิลอ่ะมา interact กับนิวว่าแบบเขารู้ข่าวสารหลายๆอย่างจากนิวเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเพิ่งรู้มิกซิลก็คือเป็นแอค
มิกซิลนี่คือแอคใหญ่นะมิกซิลคือเขาเรียกเป็น
ถือว่าแอคใหญ่เหมือนกันใช่ไหม แอคไอหยุดเลย
ชาวทวิตเตียนตัวจริงเหมือนกัน
ก็จะมีเห็นอันโดเมดาชุนอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบเห็นบ่อยๆครับ
อ่า จริงฟอสก็เป็นชาวทวิตเตียน
ฟอส แล้วตอนนี้มีแคนดิเดตคนใหม่ก็คือสตางค์
ใครครับ สตางค์
ใช่ก็ได้โพสต์
เป็นชาวเอ็กเซียน
เอ็กเซียนครับผมก็รู้สึกว่าเป็นสังคมที่สนุกดีเหมือนกันครับผมก็อาจจะแบบบางทีก็อาจจะมีแบบเขาเรียกว่าพูดคุยกันเรื่องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยอยากจะซีเรียสกับเขาเท่าไหร่เราก็แบบหาสาระของเรา
ซึ่งเราก็ต่อสู้ต่อกรได้เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีวิธีแบบ
เข้าซีรีส์เลย
พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากก็แบบอยากให้สนุกอะไรนะครับ
เข้าซีรีส์เลยเขาบอก เข้าซีรีส์เลย
ซีรีส์อะครับก็มี อะไรนะ
ไม่ตอนนี้ถ่ายทำเรื่องอะไรบ้าง
ถ่ายแต่ของเตของเตก่อนก็ได้ของเตถ่ายเรื่อง Scarlet Heart อยู่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงวังของเตใช่ไหม
ยังหมายถึงว่ายังไม่แต่ยังไม่ได้ไปอยู่ใน part ที่มีการถ่ายทำแต่ว่าเปิดกล้องแล้วเรียบร้อยครับก็อย่างที่รูปที่ออกไปก็จะมี นันโนนมีตูมีเพิร์ดมีอะไรที่เห็นกันไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับคิดว่า ก็ได้ชิมลางกันไปก่อนก็ปรับตัวก่อนใครได้แต่ว่าใครได้เปิดก่อนได้ปรับตัวก่อนเพราะว่าซีรีส์นี้จะมีความเหมือนแบบด้วยความที่ไม่ใช่ยุคปัจจุบันเนอะเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องใช้เวลาในการซึมในการเป็นสิ่งนั้นสักพักนึงเพราะฉะนั้นแต่ว่าใครที่ได้เปิดก่อนอ่ะมันก็
ใช่ ซึมบ่อทรายมา
มันก็จะซึมเร็ว
แล้วของเราอีกนานไหมคะเจ
ก็ซึมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> อยู่จนซึมเลย
พูดเล่นก็
ได้ครับส่วนของนิวก็จะมีตอนนี้ถ่าย
ตรงนี้
Friendship Forever อยู่ครับผมก็อันนี้ก็คือไม่มหากาพย์มากก็คือถ่ายแบบรวดเร็วครับผมตอนนี้ก็ประมาณแบบ 17 คิวจาก 20 คิวแล้วครับก็เหลืออีกไม่กี่คิวก็จบแล้วครับถ่ายกับคุณบุญด้วยครับผมใช่แล้วก็มีน้องเอมี่มีแพชญานิดครับผมแล้วก็มีใครอีกอะพี่กูเป็นคนกำกับครับ
อือฮึ ครับ
แล้วซีรีส์คู่ของเราล่ะแฟนๆเขาก็ยังรออยู่
หมาเห่าเครื่องบินก็
น่าจะเลื่อนไปปีหน้า
ครับ
เลื่อนเลยตรงนี้
ก็เดี๋ยวรอความเหมาะสมรอเขาแจ้งมาครับ
ไม่รู้ ใช่รอดูแบบกันเลยว่ามันมีลำดับคิวการถ่ายทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ก็ซีรีส์นี้ก็เป็นของพี่โจเนอะ
ของพี่โจ้ครับของพี่น้องอดัมเพล
ใช่ของพี่โจก็เพิ่งปิดกล้องเรื่องของ
Summer Night
วินนี่สตางไปใช่
Summer ที่ฉันตายเอาไม่ใช่
ใช่
That Summer ไม่ใช่ผิดคนละเรื่องคนละเรื่อง โอเค Summer Night มันของยุงไอ้ดังกับภูวินนี่หว่า
เออ
คนละเรื่องครับ That Summer That Summer เจ้าชาย ฉันเจอเจ้าชายที่
ริมบ่อทรายอะไรก็นั่นแหละ
<laughs> เออแต่เรื่องนี้ก็น่าดูคือว่าเขาแบบเป็นแบบเบียวๆนิดนึงมันเป็นเบียวๆนิดนึงแล้วก็แบบเป็นแบบ
ครับใช่ใช่น่าสนใจน่าสนใจเออ
feel แบบ เจอเจ้าชาย
ให้ฝากผลงานของเตนิวจะมีอะไรให้แฟน
ครับก็นี่แหละครับก็ฝากโปรเจกต์ Scarlet Heart Thailand ด้วยนะครับก็ทุกคนตั้งใจเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็ฝากทั้งรายการแล้วก็ผลงานต่างๆของ
ครับ
พี่น้องชาว GMMTV ด้วยนะครับก็สามารถดูได้ที่แบบทั้งในหลาย
GMMTV ด้วยครับ
account เลยนะครับแล้วก็ทั้ง YouTube ทั้งTwitter
ครับ
Instagram อะไรก็ของพวกเราด้วยใช่
เขามีทุกช่องทางเหมือนกัน TikTok ก็มีนะครับผม X ก็มีครับก็ทาง
ใช่ครับผม
GMMTV ก็ติดตามได้หมดเลยนะครับผมครับ
ครับ ก็ฝากตอนนี้ก็เราก็มีสมาชิกน้องใหม่เยอะเนอะพวกลูกๆของพวกเราก็ฝากติดตามน้องๆลูกๆเด็กๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับก็ซังนูเมีย ตะบวก
เดี๋ยวอวยพร